สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ Facebook แฟนเพจทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้พบกับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับผม ช่องรถไถมือสองไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับ วันนี้ครับทางร้านมีสินค้ามานำเสนอครับผม ตัวนี้ก็เป็นยันม่าสามห้าสอง ทีนะครับผมเข้าใหม่สดๆร้อนๆครับผม ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์เสริมก็จะมีดันดินหน้า แล้วก็ผานพวนห้าครับผมผานพวนห้าใบยี่สิบสองนะครับผม ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีครับผม เป็นเอกสารซื้อขายจากทางร้านนะครับผม หลังคามีครับ แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ หลังคามีอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถไล่ครับสภาพเดิมๆ เครื่องเกียร์ดีนะครับผม ยางดียางเต็มนะครับผม มีเวทถ่วงล้อให้ด้วยครับตัวนี้ครับ ยางก็ยางหน้าหลังก็สภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สีสันภายนอกเดิมๆนะครับผม ชุดสีเดิมนะครับ ตัวนี้รถไล่นะครับผม รถแห้งๆเลยนะครับผม เปิดฝากระโปรงดูหน่อยครับ ตัวนี้ใช้งานมาไม่น่าจะมองไม่ได้แล้วครับผม ส่วนมากยันมาจะเป็นอย่างนี้ ไม่ชอบมัวครับผม ตัวนี้เครื่องแห้งครับผม เครื่องแห้ง เครื่องแห้งนะครับผม แห้งมากเลยครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับผม ฝากระโปรงลง ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับผม เครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง common rail ครับผม เครื่อง ดี ไอ นะครับผม เครื่อง Direct นะครับผม ครับ ตัวนี้จะเป็นยันม่าสามสิบห้าแรงนะครับผม ยันม่าสามห้าสอง ทีนะครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel นะครับพวงมาลัย power นะครับ ยางดีครับผม ผานสวยครับ ท่อนท้ายนะครับผม ท่อนท้ายสีสวยเลยครับผม เนี่ยครับ เดิมๆนะครับผม เดิมเลยก็รถเพิ่งเข้ามาครับ ก็จะมีน้ำมันไฮดรอลิกขาดบ้างนะครับผม จุดฟัน พี ดี โอ ครับ สวยครับ น้ำมันไฮดรอลิกขาดนะครับ รถเพิ่งมาเรายังไม่ได้เช็คนะครับผม รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ เดี๋ยวเราจะเช็คระบบฟืนไฟให้ครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับคันนี้นะครับ คราวนี้เราจะขายตามสภาพนะครับผม เราตามจะขายตามสภาพนะครับ เราไม่ได้บิวสีนะครับ สีเดิมก็สวยเดิมโรงงานอยู่แล้วครับผม ราคานะครับผม ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยันมาสามห้าสองที ราคานี้ก็ค่อนข้างจะหายากแล้วครับ เริ่มหมดแล้วครับ ยันมาสามห้าครับผม ครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับผม เกียร์ torque นะครับผม เกียร์ข้างพวงมาลัยเดินหน้าถอยหลังตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเกียร์ระบบหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ระบบ พี ดี โอ สองระดับนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ แปดร้อย นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ slow หนึ่ง slow สองนะครับผม ชุดสีไม่บุบไม่เบี้ยวครับคันนี้ครับ คอนโซลสวยครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องยนต์ แล้วก็ทดสอบใบมีดให้ดู แล้วก็ยกหาง แล้วก็จะวิ่งลองไถให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันไปพร้อมๆกันครับ ใจสัตว์ห้ามหมุน ครับตัวนี้ก็หลังจากทดสอบระบบแล้วนะครับผมตัวนี้ก็รถพร้อมใช้งานนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อโฟร์วีลทำงานปกติระบบไฮดรอลิกขึ้นเร็วปกตินะครับผมความร้อนความอะไรไม่มีนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับเราขายตามสภาพราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามได้เลยครับผม ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับผม ตัวนี้เครื่องยนต์นิ่มๆนิ่มมากครับตัวนี้ครับสีสันเดิมโรงงานนะครับรถนิ่มๆราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับผม ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือสองร้านไอแท็กเตอร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ